เอาถึงคือการวางแผนการผลิตรวมหรือ aggregate production planning การวางแผนการผลิตรวมเป็นกระบวนการในการวางแผนที่ทําให้ขั้นตอนการวางแผนการขายและการปฏิบัติการจัดว่าเป็นลำดับขั้นแรกของการวางแผนการผลิตซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงความสามารถในการผลิตทั้งหมดที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับความต้องการในสินค้าทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆนั่นเองครับการวางแผนการผลิตรวมเป็นกระบวนการในการวางแผนเพื่อจัดสรรกาลังการผลิตให้เพียงพอ ต่อการตอบสนองความต้องการที่กำหนดไว้ในแผนการขายเนื่องจากแผนการผลิตรวมเป็นแผนในระยะกลางที่องค์กรจะต้องทำไปในระยะ6เดือนถึง1ปีล่วงหน้าซึ่งแผนการดังกล่าวจะไม่ได้กำหนดเป้าหมายเป็นรูปธรรมชัดเจนแต่จะมองภาพรวมของกลุ่มผลิตภัณฑ์และภาพรวมของกำลังการผลิตโดยอยู่ในความรับผิดชอบของผู้บริหารระดับสูงในฝ่ายผลิตโดยทั่วไปจะถูกใช้เป็นกรอบสำหรับกำหนดตารางการผลิตหลักต่อไปการวางแผนการผลิตรวมจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าและบริการในปริมาณที่ใกล้เคียงหรือเท่ากับความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขายดังนั้นผู้บริหารการปฏิบัติการจึงต้องพยายามตัดสินใจด้วยวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้สินค้าและบริการตามแผนที่วางไว้เช่นการปรับปรุงอัตราการผลิตด้วยการเปลี่ยนแปลงปริมาณแรงงานการทำงานล่วงเวลาหรือการปรับลดปริมาณสินค้าคงคลังให้มีสินค้าเพียงพอในแต่ละช่วงเวลาโดยทั้งนี้ทั้งนั้นการวางแผนการผลิตรวม มักคำนึงถึงแนวทางที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ภายใต้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับสำหรับวัตถุประสงค์หลักของการวางแผนการผลิตรวมคือการกำหนดแผนการผลิตที่สอดคล้องกับแนวทางที่จะใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขายโดยแนวทางดังกล่าวประกอบด้วยการเปลี่ยนระดับสินค้าคงคลังเป็นการเพิ่มระดับสินค้าคงคลังในช่วงที่มีความต้องการของตลาดต่ำเพื่อเก็บไว้สำหรับช่วงที่มีความต้องการของตลาดสูงในอนาคต ปรับขนาดกําลังคน้วยการจ้างคนเพิ่มขึ้นหรือจ้างคนลดลงเป็นวิธีการปรับสภาพการดําเนินงานขององค์กรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดได้โดยทําการจ้างพนักงานเพิ่มในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการสูงและให้พนักงานออกในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการต่ําเพื่อให้เหมาะสมกับอัตราการผลิตปรับอัตราการผลิตด้วยการทําล่วงเวลาหรือยอมให้ว่างงานเป็นการรักษาระดับจํานวนแรงงานแต่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงชั่วโมงการทํางานหากความต้องการของตลาดมีเพิ่มขึ้นอย่างมากองค์กรจําเป็นที่จะต้องทําการผลิตล่วงเวลา ซึ่งทาให้ต้องจ่ายเงินค่าจ้างมากขึ้นการจ้างผู้รับเหมาช่วงองค์กรจะมีกําลังการผลิตเพิ่มขึ้นชั่วคราวในช่วงที่มีความต้องการของตลาดสูงด้วยการจ้างผู้ผลิตรายอื่นทําการผลิตให้แต่วิธีนี้มีข้อเสียคือค่าใช้จ่ายในการจ้างจะสูงมากและข้อมูลลับบางอย่างของลูกค้าอาจถูกเปิดเผยได้และควรจ้างพนักงานทำงานแบบพิเศษหรือชั่วคราวเป็นการจ้างแรงงานชั่วคราวในการทำงานที่ไม่ต้องการทักษะหรือความเชี่ยวชาญในการทำงานมากนัก ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่าข้อมูลที่ต้องการในการวางแผนการผลิตมีอะไรบ้างลองพิมพ์คำตอบกันดูนะครับในกระบวนการวางแผนการผลิตรวมคือการกำหนดแนวทางที่จะใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขายซึ่งต้องการข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ S 1. การพยากรณ์การขายหรือแผนการขาย2ทรัพยากรขององค์กรที่มีอยู่ได้แก่แรงงานกำลังการผลิตเงินทุน3วัสดุและสินค้าคงคลังที่องค์กรมีอยู่ 4. นโยบายที่องค์กรสามารถใช้ได้ในการตอบสนองความต้องการได้แก่การว่าจ้างผลิตว่าสามารถจ้างผลิตได้หรือไม่สำหรับสินค้าแต่ละรายการการทำงานล่วงเวลามีข้อจำกัดหรือไม่ว่าได้วันละกี่ชั่วโมงระดับของวัสดุและสินค้าคงคลังว่าสามารถเก็บสินค้าคงคลังได้มากน้อยเท่าไหร่และมีข้อจำกัดในการเก็บหรือไม่สินค้าคงคลังค้างส่งแต่ละรายการ การสามารถมีแบ็กออเดอร์ได้หรือไม่และ 5. ต้นทุนที่เกี่ยวข้องได้แก่ต้นทุนการจัดเก็บวัสดุและสินค้าคงคลังต้นทุนสินค้าคงคลังค้างส่งต้นทุนการทำงานล่วงเวลาต้นทุนการเปลี่ยนแปลงระดับวัสดุและสินค้าคงคลังต้นทุนการว่าจ้างผลิตปกติในการกำหนดแนวทางเพื่อวางแผนการผลิตรวมควรมีความสอดคล้องกับกลยุทธ์การวางแผนการผลิตรวมที่องค์กรจะเลือกใช้ดังนี้ 1. กลยุทธ์การติดตาม 2. กลยุทธ์การรักษาระดับกำลังการผลิตและ3กลยุทธ์แบบผสมคลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ 1. กลยุทธ์การติดตามหรือ case strategy จะเป็นการปรบับการดำเนินงานขององค์กรให้สามารถจัดหาสินค้ามาตอบสนองความต้องการของตลาดที่กำหนดไว้ในแผนการขายได้ตลอดเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการเก็บสินค้าคงคลังภายใต้กลยุทธ์นี้องค์กรจะทำการจ้างพนักงานเพิ่มทำงานล่วงเวลาหรือจ้างบริษัทภายนอกในช่วงที่ตลาดมีความต้องการสูงและปรับลดลงสู่ภาวะปกติในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการต่ำข้อดีคือองค์กรจะไม่ต้องเก็บสินค้าคงคลังไว้เป็นจำนวนมากทำให้ต้นทุนการจัดเก็บสินค้าคงคลังต่ำลงเหมาะกับสินค้าที่มีอายุการใช้งานสั้นเน่าเสียหรือล้าสมัยเร็ว ทำให้ไม่สามารถเก็บสินค้าคงคลังไว้ได้ ส่วนข้อเสียคือกลยุทธน์นี้จะทําให้ต้นทุนที่เกี่ยวข้องสูงขึ้นโดยเฉพาะการจ้างงานชั่วคราวการทํางานล่วงเวลาหรือการว่าจ้างบริษัทภายนอกเนื่องจากการหาผู้รับเหมาช่วงที่มีคุณภาพนั้นทําได้ยากโดยเฉพาะช่วงที่มีการแข่งขันสูงนอกจากนี้หากทําการจ้างพนักงานใหม่จะต้องเกิดค่าใช้ใจ่ายในด้านการฝึกอบรมและอาจทําให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไม่ดีเนื่องจากพนักงานใหม่ขาดความชํานาญส่วนในการให้พนักงานออกนั้นอาจส่งผลให้ขวัญและกําลังใจของพนักงานประจําไม่ดีและอาจทําให้ผลผลิตโดยรวมลดลง ปรับการผลิตให้สม่ำเสมอในแต่ละช่วงเวลาเป็นวิธีการปรับการดำเนินงานขององค์กรให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขายโดยพยายามรักษาระดับการผลิตให้สม่ำเสมอในแต่ละช่วงเวลาโดยจะมีการเปลี่ยนระดับสินค้าคงคลังซึ่งระดับสินค้าคงคลังจะเพิ่มในช่วงที่มีความต้องการของตลาดต่ำเนื่องจากจะต้องเก็บไว้สำหรับช่วงที่มีความต้องการของตลาดสูงในอนาคตข้อดีคือองค์กรจะไม่เกิดภาวะขาดแคลนสินค้าขายในช่วงที่มีความต้องการของลูกค้าสูงและไม่ต้องปรับเปลี่ยนระดับแรงงานบ่อย ส่วนข้อเสียคือกลยุทธ์นี้จะทําให้ต้นทุนที่เกี่ยวข้องสูงขึ้นเช่นค่าเก็บรักษาค่าประกันภยัยค่าขนถ่ายวัสดุเงินลงทุนความเสียหายจากสินค้าชํารุดหรือล้าสมัยต้นทุนเหล่านี้โดยปกติจะอยู่ในช่วงร้อยละสิบหถึงสีของค่าใช้ใจ่ายทั้งหมดในแต่ละปี และ 3. กลยุทธ์แบบผสมหรือ m i x s t r t t e g y เป็นการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์แบบติดตามและกลยุทธ์แบบรักษาระดับกำลังการผลิตเพื่อหลีกเลี่ยงการปรับระดับการผลิตการทำงานล่วงเวลา หรือสินค้าคงคลังที่มากเกินไปเช่นจากภาพจะเห็นได้ว่าองค์กรมีการเลือกกลยุทธ์รักษาระดับกําลังการผลิตในช่วงเวลาหนึ่งๆเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกําลังการผลิตบ่อยจนเกินไปแต่เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งที่ความต้องการเปลี่ยนไปองค์กรมีการใช้กลยุทธ์การติดตามโดยการยกระดับการผลิตให้เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบการใช้กลยุทธ์แบบผสมกับกลยุทธ์การติดตามอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าองค์กรสามารถลดปริมาณสินค้าคงคลังไปได้จํานวนหนึ่งเนื่องจากเมื่ หรือใกล้เคียงกับความต้องการของลูกค้าทำให้สามารถลดปริมาณสินค้าคงคลังที่จัดเก็บลงไปได้นอกจากนี้องค์กรอาจกำหนดแนวทางการใช้กลยุทธ์แบบผสมได้อีกหลายแนวทางเช่นการใช้กลยุทธ์แบบผสมเพื่อให้การปรับเปลี่ยนจำนวนแรงงานไม่เกิน x ของแรงงานทั้งหมดหรือการใช้กลยุทธ์แบบผสมเพื่อไม่ให้ปริมาณสินค้าคงคลังเกินต่อละ ในการวางแผนการผลิตรวมโดยปกติจะมีขั้นตอนดังนี้ครับเริ่มจากการทำการพยากรณความต้องการดูว่ามีกำลังการผลิตในด้านต่างๆเช่นชั่วโมงในการทำงานปกติชั่วโมงทำงานล่วงเวลาและปริมาณการจ้างผลิตว่ามีมากน้อยเพียงไรหลังจากนั้นจะเป็นการกำหนดนโยบายและแนวทางที่จะเป็นไปในการจัดหาสินค้ามาตอบสนองความต้องการของลูกค้าเช่นสามารถทำงานล่วงเวลาได้หรือไม่ สามารถจ้างบริษัทอื่นเพื่อรับช่วงต่อการผลิตได้หรือไม่เมื่อได้แนวทางที่เป็นไปได้แล้วให้ทําการหาต้นทุนต่อหน่วยในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นค่าแรงปกติค่าแรงล่วงเวลาต้นทุนในการไปจ้างผลิตต้นทุนจากการเก็บสินค้าคงคลังค่าใช้จ่ายในการเอาคนออกและต้นทุนจากการมีแบ็กออเดอร์หลังจากนั้นจะเป็นการร่วมกันกําหนดแผนการที่เป็นไปได้หลายๆทางเพื่อเป็นตัวเลือกเช่นบริษัทอาจกําหนดแผนการในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าไว้2แผนคือ 1>, 1ใช้กลยุทธ์แบบรักษาระดับการผลิตโดยผลิตเท่าทๆกันตลอดทุกช่วงเวลาในช่วงเวลาที่ความต้องการสินค้าน้อยจะทําการสะสมสินค้าไว้นในรูปแบบของสินค้าคงคลังเพื่อใช้ในช่วงที่มีความต้องการมาก2ใช้กลยุทธ์แบบไล่ตามโดยการผลิตตามความต้องการจริงที่เกิดขึ้นซึ่งอาจจ้างแรงงานจนํานวนน้อยและใช้การทํางานร่วมเวลาหรือการจ้างงานภายนอก และหลังจากที่ได้กําหนดแผนการในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วให้เลือกแผนที่ดีที่สุดโดยพิจารณาดูว่าแผนดั้งกล่าวจะช่วยให้บริษัทสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ดีมากน้อยเพียงไรและต้นทุนที่เกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ สำหรับวิธีทำตารางของแผนการผลิตรวมหรือ method for aggregate scheduling บริษัทจะต้องนำแนวทางต่างๆมาประยุกต์ให้เข้ากาันให้เกิดเป็นกลยุทธ์ผสมและต้องทำการศึกษาอย่างดีเพื่อให้เกิดวิธีการที่ทำให้ต้นทุนต่ำที่สุดและเหมาะสมกับการผลิตและการดำเนินงานของบริษัทโดยแผนที่จัดทำขึ้นมานั้นจะต้องมีการปรับให้สอดคล้องกับสภาพต่างๆในแต่ละปีหรือแต่ละรอบเวลาโดยอาศัยเทคนิคต่างๆเข้ามาปรับใช้ครับโดยในที่นี้ จะแสดงตัวอย่างของการจัดทําแผนการผลิตรวมของสินค้ากลุ่มหนึ่งโดยตารางแรกจะเป็นการวางแผนการผลิตรวมโดยใช้แนวทางการรักษาปริมาณแรงงานหรือจํานวนพนักงานคงเดิมโดยจํานวนแรงงานหรือพนักงานนั้นจะกําหนดให้เพียงพอกับความต้องการเฉลี่ยซึ่งทําให้ต้องกาหนดอัตราการผลิตสินค้าเท่ากับ50ชิ้นต่อวันโดยบริษัทจะสะสมสินค้าที่ผลิตเกินความต้องการในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม และขายสินค้าที่เก็บไว้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนซึ่งในกรณีนี้แผนการผลิตในแต่ละเดือนจะแสดงในกรอบและในตารางที่2จะเป็นการวางแผนการผลิตรวมโดยใช้แนวทางการรักษาปริมาณแรงงานไว้คงเดิมหรือจำนวนงานคงเดิม